สวัสดีครับ ทักทายกันยามบ่ายๆคล้อย มื้อนี้ว่ามีหยังครับ ตัดใบเล็บคุดผักชีเรียบร้อยแล้วนะครับ มัดกำไว้เรียบร้อยอยู่ข้างหลัง <laughs> เตรียมพร้อมส่งนี่มาล้างใบยางอินเดีย ครับ ตัดมาเรียบร้อย คลิปสร้างรายได้ <laughs> ใบยางอินเดียนะครับ ครับ ก็มาล้างใบยางอินเดีย นะครับ ขัดไส้นะครับตามต่างๆ เพื่อส่งลูกค้านะครับกำละสิบใบ กำละสิบใบใบละหนึ่งบาทนะครับ เป็นสิบบาทพอดี <laughs> นะครับนี่สวยๆเลยครับเนาะ ใบยางอินเดียของเรา สา โอ้ ขาบมันยางนี่สิครับเราก็มาล้างเอาขาบยางออกนะครับใบมันเหลี่ยมๆแน่ ครับเวลาเขาไปจัดช่อดอกไม้จัดพวงหรีดมันจะได้สวยๆนะครับเนาะ ครับ เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ครับครบตามเรียบร้อย มัดกำ สิบใบเป็นหนึ่งกำ ครับเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับยางอินเดีย สร้างรายได้ สวัสดีครับ